เดี๋ยวมาลองดูที่แอป Wi-Fi Analyzer กันดูนะครับ ว่าสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ดีแค่ไหนนะครับ ดูสัญญาณนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ ช่อง Channel ที่เราเลือกเองนะครับ ดูนะครับ ขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ สัญญาณแรงมากเลยนะครับ หลังอื่นนี้เทียบไม่ติดเลยนะครับ อยู่อันดับล่างเลยนะครับ พวกสีอื่นๆนะครับ ของบ้านเรานะครับ จะเป็นสองสีนี้นะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MASSCANIC นี่ก็อยู่กับช่วง ดี ไอ วาย ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เชื่อว่าหลายๆบ้านต้องมีนะครับ เราเตอร์เก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบไฟเบอร์กันหมดแล้วนะครับ วันนี้เราจะเอาเราเตอร์เก่านะครับ มาทำเป็น Access Point นะครับ ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ใช้เราเตอร์เก่านะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ของเดิมนะครับ ตัวล็อกสายแลนนะครับ คลิปล็อกสายแลนครับ ต่อกับผนังนะครับ สายแลนที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเลือกความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ความยาวจากชั้นหนึ่งนะครับ ถึงชั้นสองนะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่าตัวเราเตอร์กันครับ อันดับแรกนะครับ มาดูที่ตัวเราเตอร์กันนะครับ ให้เราหาปุ่มรีเซ็ตนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวรีเซ็ตนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ให้เราหาอะไรเล็กๆนะครับ มาจิ้มนะครับ ผมจะใช้น็อตนะครับ จิ้มนะครับ เดี๋ยวเราเสียบจ่ายไฟเข้าไปก่อนนะครับ ไฟด้านหน้าติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีเซ็ตค่าของเดิมนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เคยเซตตั้งค่าไว้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการเสียบสายแลนนะครับ ที่ด้านหลังตัวเราเตอร์นะครับ เลือกช่องไหนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบสี่พอร์ตนะครับ แล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้เราไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะไปตั้งค่าบนคอมกันนะครับทำการถอดเราเตอร์ของเดิมนะครับ ที่เป็นไฟเบอร์นะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็ต่อเราเตอร์อันที่เราจะทำเป็น Access Point เข้าไปแทนครับ แล้วก็เสียบสายแลนครับ เส้นที่เข้ากับคอมพิวเตอร์เรานะครับ เดี๋ยวไปทำการ setting ในคอมกันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดู ไอ พี address ของเราเตอร์หลักกันก่อนนะครับ Windows ที่ใช้นะครับ จะเป็น Windows สิบ นะครับ เข้ามาที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Internet Setting เข้าไปนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ หลังจากนั้นคลิกมาที่หัวข้อนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Network ได้เลยนะครับ ติ๊กมาที่ตรงนี้นะครับ ให้มาดูที่ ไอ พี วี สี่ Default Gateway นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราจำไว้นะครับ เป็น ไอ พี ของเราเตอร์หลักเรานะครับ เราจะตั้งค่าให้ไม่ชนกันนะครับ หลังจากนั้นให้เอาเราเตอร์ที่เราจะมาทำ Access Point นะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้เสียบเราเตอร์ตัวที่เราจะทำเป็น Access Point เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ พี address กันอีกรอบนึงนะครับ Default Gateway นะครับ จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ให้เราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ หนึ่ง เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเข้าไปนะครับ รหัสผ่านสำหรับตั้งค่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะเป็นแอดมินนะครับ กับ password นะครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ ให้ทำการหาหัวข้อ LAN นะครับ เราจะมาตั้งค่า setting ไอ พี กันนะครับ ของเดิมนะครับ ไอ พี address นะครับ ที่ตั้งไว้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้จะไปชนกับบ้านเรานะครับ ไอ พี หลักนะครับ ให้เราแก้เป็นตัวเลขอื่นแทนนะครับ ผมจะใช้เป็นเลข สี่ แทนนะครับ แล้วก็ให้มาดูตรงหัวข้อนะครับ ดี เอช ซี พี Server นะครับ ตรงนี้ก็ให้ทำการปิดไปเลยนะครับ ไม่ใช้นะครับ หลังจากนั้นทำการกด Save ได้เลยนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยน ไอ พี address ไปแล้วนะครับ เราจะมาทำการล็อกอินเข้าไปใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเลข สี่ นะครับ เพราะว่าเราได้แก้เป็น จุดหนึ่งจุดสี่แล้วนะครับ เดี๋ยวลงชื่อใช้งานกลับเข้าไปตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากเข้ามาอีกรอบนะครับ ตรง ไอ พี address ของเรานะครับ ที่ทำการเซฟไปนะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการตั้งชื่อ Wi-Fi กันครับ เข้ามาที่หัวข้อ Wireless นะครับ มาดูตรงคำว่า เอส เอส ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ แล้วก็ ทำการตั้ง password เป็น password เดิมนะครับ ที่ตัว Channel นะครับ เราจะเลือกเป็น Channel สิบเอ็ด นะครับ วิธีดู Channel นะครับว่า Channel ไหนสัญญาณไม่มีสัญญาณรบกวนเยอะนะครับ ให้ใช้โปรแกรม Wi-Fi Analyzer นะครับ เข้าไปตรวจเช็คนะครับ ว่ามีช่องสัญญาณช่องไหนว่างมั่งนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้ที่ช่อง สิบเอ็ด ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ แค่นี้เราเตอร์เราก็เป็น Access Point แล้วครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูนะครับ
หลังจากทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ตัวมือถือกันนะครับ Wi-Fi Access Point ที่เราได้ตั้งชื่อนะครับ เชื่อมต่ออยู่นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi หลักนะครับ ตัวแม่นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ใช้งานได้ทั้งสอง Wi-Fi เลยนะครับ เดี๋ยวลอง test speed กับเราเตอร์ที่เป็นไฟเบอร์ตัวแม่ดูนะครับ ลองกดดูนะครับ ความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสอง นะครับ อัปโหลดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตัว Access Point ที่เราได้เซตไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบนึงครับ กับเราเตอร์ที่เราทำเป็น Access Point ดูนะครับ ว่าความเร็วจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม นะครับ แล้วก็อัปโหลดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบจุดหก นะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่แอป Wi-Fi Analyzer กันดูนะครับ ว่าสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ดีแค่ไหนนะครับ ดูสัญญาณนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ติดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ ช่อง Channel ที่เราเลือกเองนะครับ ดูนะครับ ขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ สัญญาณแรงมากเลยนะครับ หลังอื่นนี้เทียบไม่ติดเลยนะครับ อยู่อันดับล่างเลยนะครับ พวกสีอื่นๆนะครับ ของบ้านเรานะครับ จะเป็นสองสีนี้นะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ เดี๋ยวไปทำการติดตั้งสายแลนกันนะครับ ย้ายลงไปชั้นหนึ่งนะครับ ที่เราได้ทำการซื้อมานะครับ ยี่สิบ เมตรนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าที่ตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ อีกปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเข้าที่เราเตอร์หลักนะครับ ที่เป็นไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวแอป Wi-Fi Analyzer นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดตัว Access Point นะครับ เราเตอร์ของเรานะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ สัญญาณจะอยู่ที่สีส้มนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มาดูสัญญาณด้านบนครับ สัญญาณด้านบนนะครับ มีอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ขีดเองนะครับ เดี๋ยวรอตัวเราเตอร์ตัวนี้เปิดก่อนนะครับ ค่าสัญญาณของเราเตอร์ไฟเบอร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ ลบเจ็ดสิบนะครับ มาแล้วนะครับ Wi-Fi Access Point ของเรานะครับ กดเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับ แรงแน่นอนนะครับ สัญญาณสี่ขีดนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ อยู่ที่ลบเจ็ดสิบนะครับ มาดูกราฟกันนะครับ ดูกราฟสัญญาณของเรานะครับ ขึ้นสูงสุดเลยนะครับ จากของเดิมนะครับที่เป็นเราเตอร์หลักนะครับเราเตอร์ไฟเบอร์นะครับที่อยู่ชั้นสองนะครับ จะอยู่ที่สีชมพูตรงนี้นะครับ สัญญาณกวนเยอะเลยนะครับ แต่มาดูตัว Access Point เรานะครับ สัญญาณพุ่งขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับ สัญญาณแรงไม่มีตกเลยนะครับ ลอง test speed กับตัว Access Point นะครับว่าเน็ตจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เลยนะครับ ดูค่าอัปโหลดนะครับ ค่าอัปโหลดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง นะครับ เดี๋ยวลองกลับไปใช้งานเราเตอร์ตัวเดิมดูนะครับของชั้นสองนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตจะลดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับเราเตอร์ตัวหลักนะครับ ความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เน็ตวิ่งอยู่ที่ สิบสาม เอ็ม บี เองนะครับ จากที่เราต่อกับ Access Point นะครับ ได้ถึง สามสิบสาม เลยนะครับ ค่าดาวน์โหลดนะครับ ได้แค่ สิบสี่จุดหก เองนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าอัปโหลดกันนะครับค่าอัปโหลดนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ไม่ถึง สิบสอง นะครับ ถือว่าสัญญาณอ่อนลงไปเยอะเลยนะครับ เวลาเล่นที่ชั้นหนึ่งนะครับ สัญญาณไม่แรงเลยนะครับ แค่นี้เราก็หมดปัญหาเรื่องสัญญาณไม่แรงนะครับ เวลาเล่นเน็ตชั้นหนึ่งนะครับ